ลมกระโชกแรงมากเลยครับตอนนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านลมกระโชกแรงมากเลยครับตอนนี้ลมกระโชกแรงมากเลยครับพ่อแม่พี่น้อง น่ากลัวมากเลยครับน่ากลัวมากเลยครับ ลมกระโชกแรงมากเลยครับตอนนี้ แอดมินกั้นใจถ่ายนะครับแอดมินกั้นใจถ่ายพ่อแม่พี่น้อง น่ากลัวมากเลยครับวินาทีนี้น่ากลัวมากเลยครับทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้า ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้ามาเต็มเลยครับทุกอย่างเลยครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา แอดมินถ่ายบันทึกไว้หมดแล้วครับ ลมแรงมากเลยครับตอนนี้ฝนกำลังจะมาที่พิกัดบ้านผักบุ้งตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษพ่อแม่พี่น้องดู ตรงบริเวณทุ่งนานะครับตอนนี้ ฝุ่นตลบอบอวนไปหมดเลยนะครับตอนนี้ลมแรงมากเลยครับส่วนฝนยังไม่มานะครับฟ้าคือมืดมัวหมดเลยตอนนี้ มีแต่ลมนะครับตอนนี้ ก็เตรียมตัวรับมือกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน ในวันแรกนะครับว่าจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในวันนี้ก็เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับ ตอนนี้ลมกระโชกแรงกำลังมานะครับส่วนฟ้ามืดมัว ก็มีฟ้าร้องมาเป็นระยะระยะต้องรอติดตามชมกันต่อนะครับว่าจะตกกันไหม ลมเริ่มมาฝนเริ่มมาแล้วครับพิกัดบ้านผักบุ้งตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษฝนวันแรกครับทั้งฝนทั้งลมครับตอนนี้กำลังมาเลยครับกำลังลงเม็ดเลยตอนนี้ หนักไม่หนักยังไงรุ้นกันต่อนะครับว่าจะหนักไหมนะครับตอนนี้ลงเม็ดกันหนาเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ พิกัดบ้านผักบุ้งตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ ตกมาเรื่อยๆครับตอนนี้กำลังจะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆครับกำลังจะเริ่มหนักขึ้น รับชมบรรยากาศฝนตกกันครับวันนี้ สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมรับฟังหรือยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากช่อง ฝากช่องบ่าวกบพาม่วน ฝากส่องบ่าวกบพาม่วนชวนเก็บเห็ดในเด้อพี่น้องเด้อ จังได๋ก็อย่าลืมติดตามกันเด้อพี่น้องฝนตกหนักครับตอนนี้พิกัดบ้านผักบุ้งตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษทั้งฝนทั้งลมเลยครับทั้งฝนทั้งลม ฟ้าก็จะมาเป็นช่วงๆนะครับตอนนี้ ตกหนักครับตกหนักตกหนักจริงๆ ตกหนักครับทั้งฝนทั้งลม ทั้งฝนทั้งลมเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งฝั่งหลังบ้านกันนะครับตอนนี้ ฟ้าร้องมาแล้วครับตอนนี้ฟ้าร้องมาแล้ว ไม่รู้ว่าแอดมินจะกล้าถ่ายได้นานขนาดไหนนะครับ ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้าเลยครับตอนนี้ ฝนตกหนักมืดมัวจนมองไม่เห็นอะไรเลยครับตอนนี้ตกหนักมากจริงๆครับตกหนักจนมองไม่เห็นอะไรเลยครับทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้ามาแรงมาเต็มทุกอย่างเลยครับวันแรกที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนพายุฝนฟ้าคะนองก็มาเต็มเลยครับวันนี้หนักสุดๆครับพ่อแม่พี่น้องหนักสุดๆเลยครับตอนนี้เออทั้งย่านทั้งทายพี่น้องทั้งกากากุกหัวพี่น้องเอ้ยคันบ่ทายก็บ่ได้รูปงามๆพี่น้อง หนักแข้งหนักแข้งหนักที่สุดในรอบปีนี้เลยพี่น้องตอนนี้ หนักสุดๆเลยหนักสุดๆเลยทั้งฟ้าเหลื่อมฟ้าฮ้องฟ้าผ่าโอ้พี่น้องย่านย่านย่านแต่ว่ากะทายพี่น้อง ย่านแห้งย่านแห้ง ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้าเลยครับตอนนี้ ลมกระโชกแรงมากเลยครับตอนนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านลมกระโชกแรงมากเลยครับตอนนี้ลมกระโชกแรงมากเลยครับพ่อแม่พี่น้อง น่ากลัวมากเลยครับน่ากลัวมากเลยครับ ลมกระโชกแรงมากเลยครับตอนนี้ แอดมินกั้นใจถ่ายนะครับแอดมินกั้นใจถ่ายพ่อแม่พี่น้อง น่ากลัวมากเลยครับวินาทีนี้น่ากลัวมากเลยครับทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้า ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้ามาเต็มเลยครับทุกอย่างเลยครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา แอดมินถ่ายบันทึกไว้หมดแล้วครับ ถ่ายไว้ทันเลยครับพายุฝนฟ้าคะนองของจริงของแท้เลยครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ตอนนี้ลมสงบแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ลมแรงมากเลยครับ วินาทีอันน่าตื่นเต้นมาก เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้นะครับ ราวกับในหนังเลยครับ ราวกับในหนังฮอลลีวูดเลยเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาครับ ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้าเลยครับ แรงมากสุดๆจริงๆเลยครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา อุ้ยพี่น้อง ฝนแรงฟ้าแรงครับ เมื่อกี้สายฟ้าลง แอดมินก็กลัวอยู่นะครับ กลัวอยู่ ลมแรงมากเลยครับ ตอนนี้ลมแรงมาก มีสายมีกิ่งไม้ หล่นลงมาด้วยครับ ตอนนี้ แต่แอดมินไม่ค่อยกล้าถ่ายสักเท่าไหร่นะครับ กลัว ฝนตกหนักมากเลยครับ ตอนนี้ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้า พิกัดบ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษครับ ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้ามาเต็มเลยครับ พ่อแม่พี่น้องมาเต็มเลยครับ ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้า หนักมากเลยครับ จนมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้